สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับวันที่ สอง เดือน เก้า นะคะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้ขอโชว์คลิปผ้าไหมนะคะ หนึ่งผืนค่ะ เป็นผ้าจะปันโชรนะคะ ผืนนี้ไหมเก่าเก็บนะคะ สามสิบ กว่าปีค่ะ เป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะเฉดออกเป็นสีแดงค่ะ ไหมจะปันโชรอันนี้นะคะ จะเป็นไหมกระรอกนะคะ ไหมกระรอกตีพันเกลียว กันสองเส้นนะคะ ซึ่งจะมีทั้งเส้นเขียวเหลืองตีเกลียวกัน แล้วก็เส้นแดงเหลืองตีเกลียวกันนะคะ ส่วนริมนะคะ ริมจะออกเป็นริมแดงนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งค่ะมีริมแดงทั้งบนทั้งล่างนะคะ แต่ว่าเจือยเนี่ยจะเป็นเจือยที่เป็นเส้นตรงระหว่างขาวแดงนะคะ สังเกตเส้นไหมนะคะ เส้นไหมจะเป็นไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งพุ่งทั้งยืนค่ะ ผ้านะคะ ผ้าที่เป็นเนื้อผ้านะคะ จะเป็นผ้าที่หนากลางนะคะ ไม่ได้หนามากนะคะ แล้วก็เป็นการทอสามตะกอค่ะขนาดผ้าก็ เก้าสิบเจ็ด เซนนะคะ คูณ สองร้อยห้า เซนติเมตรค่ะ เนื้อไหมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการสาวมือนะคะ แล้วก็ด้วย ด้วยจะสังเกตไหมคะเนี่ยค่ะ เป็นผ้าไหมสามตะกออีกด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านที่ เอ่อ ถ้า ถ้าลูกค้าหรือว่าพี่ๆอยากจะใส่อีกด้านหนึ่งนะคะ ที่เป็นสีตุ่นก็ใส่ได้ค่ะเป็น เป็น เป็นสีที่ออกจะสามารถใส่ได้นะคะ แบบเป็นออกเป็นสีเข้มๆ แต่ถ้าเกิดอยากใส่เป็นสีสว่างหน่อยก็จะใส่อีกสีอีกด้านหนึ่งอะค่ะ ก็ใช้ได้ทั้งสองด้านนะคะ แจ็ค แจ็คดูแล้วนะคะ น่าจะใส่ได้ทั้งสองด้าน อยู่ที่ความชอบของเราว่าเราจะชอบแบบสีสดหรือว่าสีตุ่นๆใช่ไหมคะ ส่วนริมนะคะ ริมเป็นการทอที่ปราณีตนะคะ ริมนะคะ สวยงามค่ะแต่ว่าจะมีความสังเกตนิดนึงตรงที่บางทีเส้นเขียวเส้นกระรอกเขียวแล้วก็เส้นสีแดงกระรอกแดงเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีการทอที่อาจจะสมมติว่าโดย โดยในเรื่องของการทอกำหนดไว้ว่าจะทอสีเขียว สองหรือสามเส้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางครั้งอาจจะเป็นไปได้นะคะว่าเป็นการทอสีเขียวสี่เส้นหรือไม่แดงก็เหมือนกันค่ะแต่ก็ไม่ได้มีปัญหานะคะ เพราะจะคิดว่านั่นคือความแปลกอีกทีหนึ่งสำหรับผ้าเหมือนกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามด้วยเหตุผ้าที่เป็นไหมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จึงคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับในเรื่องลายการทอนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหนูคิดว่า สำหรับผ้าตัวนี้ก็ถ้าเกิด พี่ๆชอบนะคะ ซึ่งเป็นไหมบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งพุ่งทั้งยืนเนี่ยค่ะ สนใจก็ทักได้นะคะ เห็นไหมคะ เป็นไหมเส้นกระรอกตีเกลียว แล้วก็เอามาทอสลับกันค่ะ เรียกเป็นลายจะบัญโชรนะคะ ลายจะบัญโชร เป็นลายตรงค่ะ เป็นลายแนวตรง สวยอีกแบบนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ว่า แต่ละท่านจะชอบแบบไหนค่ะ สำหรับแบบนี้ถ้าแจ็คนำเสนอไปแล้วชอบก็ติดต่อได้นะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนี้ค่ะ แจ็คลงไว้แล้วนะคะ ริมนะคะ ทอสวยค่ะ แต่ไม่ได้สอดริมนะคะ ไม่มีสอดริมค่ะ เพราะว่าเป็นผ้าตีเกลียวสองเส้น สังเกตไหมคะ เป็นไหมบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยังไม่ได้อาบน้ำยานะคะ พี่ๆ ยังไม่ได้อาบน้ำยาแล้วก็ยังไม่ได้เก็บริมเลยค่ะ ปกติไหมบ้านถ้าอาบน้ำยาหรือเก็บริมเนี่ยจะนิ่มมากค่ะ ติดต่อจากได้นะคะ อาจจะเป็นลายธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ว่า ไหมเก่าเก็บนะคะ เป็นไหมที่ทรงคุณค่าในเรื่องของความเก่านะคะ ความเก่าของไหม สามสิบ กว่าปีที่เก็บนะคะ แล้วก็เส้นไหมแท้จากการสาวมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก จากบ้านของแจ็คนะคะ เป็นบ้านชื่อบ้านปรีงอะนะคะ ก็บางท่านอย่างที่บอกว่า เอ่อ ป้าๆ ยายๆ ทราบนะคะว่า เอ่อ มี มีช่องนะคะในการนำเสนอสู่ สู่พี่ๆ ทุกๆท่านนะคะที่รับชมนะคะ แล้วก็แต่ละท่านที่อยากจะขายก็เอามาให้แจ็คน่ะช่วยนำเสนอนะคะ พี่ๆคะ ถ้าสนใจนะคะ แต่ลายอาจจะไม่เป็นลายที่หรูหรานะคะ เป็นลายธรรมดา แต่ว่าเป็นไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไหมสามมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดต่อแจ็คได้เลยนะคะ พี่ๆคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มีจะเป็นโชว์ให้ชมแค่ผืนเดียวนะคะ พี่ๆ แต่ว่าเป็นไหมที่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ขอบคุณอย่างที่สุดนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ